Papapha นะคะ ค่ะวันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์นะคะ สุขหันษาค่ะพี่บา วันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์ไอศครีมจัมโบ้มิ้นบลาบาบา อะไรเยอะพี่บาไอศครีมจัมโบ้มิ้นผสมช็อกชิปโหยาวไปไหมอ่ะก็จัมโบ้มิ้นโอเคจัมโบ้มิ้น <laughs> วันนี้นะฟินอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะมีเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ท้ายคลิปให้ดูด้วยนะก็ ใครรักกันชอบกันกดไลค์รัวๆเลยแล้วก็พี่พามีคำถามว่าเอ๊ะถ้าน้องๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยนะนี่นี่นี่คนนี้ที่ดูอยู่ <laughs> ให้คอมเมนต์ว่าชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือสลามมากกว่ากันค่ะถ้า พี่พาก็เลยคิดว่าหรือว่าเราจะมาทำสลามทุกวันเลยจันทร์อังคารพุธก็ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ทำ <laughs> ก็ตัวแตกกันไปข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะก็คอมเมนต์เลยว่าชอบอะไรมากกว่ากันแล้วก็พี่พาจะมาอ่านทุกคนเลยค่ะว่าเอ๊ะน้องๆอยากดูอะไรมากกว่ากันพี่พาจะได้ไปมุ่งไปทางนั้นหาคอนเทนต์ที่น้องๆแบบถูกใจกันนะคะถ้ายังไงอยากรู้แล้วว่าจะฟินขนาดไหนตามไปดูกันเลย มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกให้เราใส่กาวน้ำใสลงไปครึ่งขวดค่ะ ตอนต่อไปนะคะให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ นี้เราจะมาทำสีมิ้นท์เนาะเราจะใส่อย่างละสองหยดนะคะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะยังไม่เป็นมิ้นท์นมนมใช่ไหมคะให้เราใส่โฟมโกนหนวดลงไปค่ะ เขย่าก่อนนะ ให้ท่วมๆแบบนี้เลยค่ะคนเขาให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะพอเราใส่โฟมเข้าไปนะสีมันก็ drop ลงค่ะเพราะฉะนั้นเราใส่อีกอย่างละสองหยดดีกว่า เอ้ย เห็นไหมคะโอ้ เป็นมิติใหม่สวยมากค่ะให้ได้สีมิ้นท์เนาะ นี่เราได้ไอติมมิ้นท์มาแล้วนะคะ ตอนที่เราจะก่อนจะไปแช่แข็งค่ะ ไอติมมิ้นท์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะเอาไปปั่นให้เขาเป็นไอติมเหมือนเลยไหม <laughs> เหมือนนะ นุ่มสุดๆ เราก็จะใส่น้ำบอแลกหรือว่าน้ำยาทำสลามลงไปนะ ให้เขาจับตัวเป็นก้อนเลย บีบ เห็นไหมคะ มันเป็นจัมโบ้นะ มันค่อนข้างใหญ่ต้องใส่น้ำยาเยอะหน่อยค่ะ เราก็ค่อยๆนวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ยืดมากเลยเห็นไหม นี่ค่ะ สลามของเราได้แล้วเห็นปะ น่าเล่นสุดๆเลยค่ะน้องๆ เห็นไหมคะ โห สุดยอดมากๆ ฟูมากเลยค่ะ อันนี้เราใส่กาวแค่ครึ่งขวดเองนะ ไม่ต้องใส่เต็มเลยเห็นไหมคะ นุ่มมากค่ะ ดูยืด สีสวยมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เล่นพอประมาณ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บทิ้งไว้นะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นไอศกรีมฟูๆขึ้นมาค่ะ คือเล่นไม่อยากเลิกเลยอ่ะ มันเป็นจัมโบ้มากเลยนะ <laughs> จับตัวนิดหนึ่งถ้วยลื่น เนี่ย มันเป็นจัมโบ้มากเลยอ่ะ มันใหญ่มากเลย หูดูน้องโดนน้องนมข่วนดิ เจ็บเลยอ่ะ มีนาไปเล่นเลยอ่ะ <laughs> เล่นกับแมว แมวข่วนนะคะ นี่ได้แล้วแบบนี้นะคะ เราก็หาอะไรมาปิดไว้ค่ะ ก็พาจะใช้ถ้วยนี้ปิด นี่ปิดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วย เราทิ้งไว้หนึ่งวันแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ทาดา นี่นะคะ สลามของเราได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะ หนึ่งคืน หนึ่งวัน ดู โอ้ เปิดออกมาเลย เป็นแบบนี้นะคะ มินมิน เราก็จะมาตกแต่งด้วยช็อกโกแลตหน่อยเนาะ ช็อกโกแลตชิพ อันนี้เป็นดินปั้นนะคะ เอาไปอบ ไม่ใช่ดินอบนะคะ เอาไปปั้นให้เป็นเม็ดช็อกโกแลต แล้วก็ตกแต่งหน้าได้เลยนะคะ ทาด้าเหมือนไหมคะน้องๆ สวยน่ารับประทานมาก ไอศครีมมิ้นท์จัมโบ้ของเรานะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาเล่นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยค่ะ เป็นไงคะน้องๆ นุ่มฟูไหมคะ สุดๆเลยไหม สุดโครยมาก เล่นมันมากค่ะ ไม่คิดว่ามันจะแบบเล่นมันขนาดนี้ เพราะเราเอาอะไรปิดไว้เนาะ โฟมมันก็ยังคงอยู่ในนี้แบบนี้ค่ะ นุ่มอ่ะ ฟูมาก ใหญ่วิสบูมาก ดูยืด โอ้ ยืดมากนะคะ ดูดิ <laughs> ขยำมันมากค่ะทุกคน ดูดิ โอ้ มีใบไม้อยู่ด้วยเห็นปะ นี่ ใบมิ้นท์ โห เนื้อตึงเนื้อมุกค่ะ ดู มันใส่โฟมจนมันเป็นเหมือนเนื้อมุกเลยค่ะ น่าเล่นไหมคะน้องๆทำง่ายมากๆด้วยนะคะ ดูดิ เนื้อออกมาเวอร์วังมากๆค่ะ ใครทำสไลม์แล้วไม่เป็นลองทำสูตรนี้นะคะ แล้วจะได้รู้ว่าการเล่นสไลม์ที่แท้ทรูเป็นยังไงคะ <laughs> ดูดิ แท้ทรูไหม บีบีที ชอบตรงที่มีเม็ด choc chip เนี่ยแหละค่ะ มันรู้สึกถึงไอศครีมมิ้นท์ choc chip ยังไงบอกไม่ถูกเนาะ โอเคถ้าน้องๆมีสูตรดีๆ ไปดูมาจากที่ไหนนะคะ ก็สามารถแชร์ให้พี่พาลองทำตามได้ว่าเอ๊ะ สูตรนี้จะทำแล้วเป็นแบบเขาจริงหรือเปล่านะ ก็สามารถแชร์ได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดค่ะ ไลน์ แอด P A P A P H A นะคะ ของ Papapha เองนะคะ ก็สามารถแชร์ได้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.